บทที่สามร้อยยี่สิบเอ็ด ป้า หลี่ฮั่นเหวินถูกแม่ที่รักโจมตีแต่เขาไม่สามารถตอบโต้เธอได้มันไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกตัวเองโง่แค่ไหน แม่ครับผมเป็นลูกของแม่ทำไมแม่เข้าข้างคนนอก หลี่ฮั่นเหวินโกรธมากเขาไม่เข้าใจพฤติกรรมของแม่ เจ้าชิงซิ่วจ้องมองเขาและดุว่าลูกหมายถึงอะไรโดยคนนอก หมอหลิวเป็นผู้มีพระคุณของตระกูลหยูและผู้มีพระคุณของกลุ่มเจิ้นหนาน เจ้าเด็กเหลือขอตัวเหม็นขอโทษหมอหลิวเดี๋ยวนี้ เหตุผลที่เจ้าชิงซิ่วมาที่นี่หลังจากเวลาผ่านไปนานนั้นเป็นธรรมชาติที่จะรอให้หลี่ไคหยวนจากไป แต่ยังมีลูกชายที่ยังสร้างปัญหาเธอจะทนได้อย่างไร หลี่ฮั่นเหวินส่ายหัวดื้อและพูดว่าแม่อยากให้ผมขอโทษเขาเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าลูกไม่ขอโทษ แม่จะถือว่าไม่มีลูกชายอย่างลูก ใบหน้าของเจ้าชิงซิ่วตึงเครียดด้วยความโกรธจากนั้นเธอก็ยิ้มขอโทษหลิวฟานและพูดว่าหมอเทวดาหลิว ฉันทำให้คุณเห็นเรื่องตลกซะแล้วเด็กคนนี้มีอารมณ์ดื้อรั้นและชอบที่จะต่อต้านผู้อื่นเสมอ หลังจากพูดแบบนั้นเธอตบหัวหลี่ฮั่นเหวินอีกครั้ง แม่ครับเขาวางยาชนิดไหนกับแม่ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ หลี่ฮั่นเหวิน ถูก แม่ของเขาทำร้ายโดยไม่มีเหตุผลในที่สุดเขาก็ไม่สามารถทนอยู่ได้อีกต่อไปและลุกขึ้นเพื่อเดินไปทางอื่น อายาคุณนายหลี่ ลูกชายของคุณต้องถูกลงโทษอย่างถูกต้องคนที่สร้างความขุ่นเคืองให้หมอหลิวของเราจะไม่จบง่ายๆในขณะนี้ผู้หญิงสองสามคนในวัยห้าสิบหรือหกสิบเดินผ่านจากด้านข้างแม้ว่าจะมีริ้วรอยที่มุมตาของพวกเธอแต่บรรยากาศของพวกเธอนั้นยังคงสง่างาม หลิวฟานเหลือบมองพวกเธอและยังรับรู้ตัวตนของผู้หญิงเหล่านี้พวกเธอเป็นลูกค้าของเขาทั้งหมด รูปภาพของพวกเธอแสดงบนวีแชท อานี่คุณนายหัวคุณนายหวังพวกคุณอา ฉันเองที่สอนลูกไม่ดีและฉันเกือบจะทำให้หมอหลิวไม่พอใจ หมอหลิวฉันขอโทษคุณในนามของลูกชายด้วยค่ะ เจ้าชิงซิ่วกล่าวกับหลิวฟานด้วยความอับอาย หลิวฟานส่ายหัวอย่างไม่แยแสและพูดว่าคุณนายหลี่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้คุณได้สอนบทเรียนให้เขาแล้ว ฉากที่อยู่ตรงหน้าทำให้หยูซีและลู่หัวตกใจ พวกเขาเห็นอะไรและได้ยินอะไร กลุ่มของตระกูลต่างๆมีคิดริเริ่มที่จะเข้าหาหลิวฟาน สิ่งที่อุกอาจยิ่งกว่านั้นคือภรรยาของหลี่ไคหยวนทำร้ายลูกชายตัวเองเพื่อหลิวฟานและแม้แต่ริเริ่มที่จะเป็นฝ่ายขอโทษ เหตุการณ์นี้เหลือเชื่อจนเหมือนอยู่ในความฝัน ลู่หัวจ้องมองไปที่หลิวฟานพี่พี่ใหญ่ฉันลู่หัว ยอมรับคุณเป็นพี่ชายอย่างแท้จริงฉันชื่นชมเสน่ห์ของคุณ ยูซีและลู่เฉียนมองหน้ากันด้วยความไม่พอใจพวกเธอคิดในใจนี้อาจเป็นเพื่อนสนิทในตำนานของผู้หญิง พี่หลิวฟานฉันไม่คิดว่าคุณจะมีเสน่ห์กับผู้หญิงรุ่นคุณป้าขนาดนี้ ลู่เฉียนกระซิบเข้าหูของหลิวฟาน หลิวฟานหน้าแดงและอธิบายอย่างรวดเร็วว่าน้องสาวลู่เฉียนคุณคิดมากเกินไป ในความเป็นจริง ผมมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับผู้หญิงที่สวยงามทุกคนพวกเขามาที่นี่เพื่อซื้อยาของผม ซื้อยา ยาอะไร ยูซีลืมตาขึ้นและถามอย่างสงสัย ผมพูดแบบนั้นไม่ได้นี่เป็นความลับทางธุรกิจ หลิวฟานพูดอย่างลึกลับ ในไม่ช้าภรรยาสิบห้าคนได้รวมตัวกันรอบๆหลิวฟานจากความทรงจำของหลิวฟานมันง่ายสำหรับเขาที่จะจับคู่ชื่อผู้ใช้ในวีแชทของเขา หมอเทวดาหลิวหล่อมาก ถ้าฉันอายุน้อยกว่ายี่สิบปีฉันจะไม่ปล่อยเขาไปแน่นอน หนุ่มแน่นทักษะทางการแพทย์ที่ดีเยี่ยมเขานี่ช่างมีพรสวรรค์จริงๆหมอหลิวมีแฟนหรือยังป้าบังเอิญมีลูกสาวที่ประพฤติตัวดีคุณต้องการที่จะพบเธอไหม คุณพูดเรื่องอะไรไปนัดบอดกับลูกฉันดีกว่าลูกสาวฉันกลับมาจากฮาร์วาร์ดและยังเป็นดาวเด่นของโรงเรียนด้วย ลูกสาวของครอบครัวไหนก็ไม่ดีเท่าลูกสาวฉันลูกสาวของฉันยังเป็นนักศึกษาแพทย์ เธอมีอุดมการณ์เดียวกับหมอหลิวนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบ สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามร้อยยี่สิบสองคมเฉือนคม อย่าแม้แต่จะคิดคุณไม่เห็นเหรือว่าผู้หญิงสวยสองคนได้นำหน้าเราไปแล้ว ป้าเท่ายกย่องหลิวฟานด้วยการยกยอสาวน้อยทั้งสองคนแม้แต่หยูซีและลู่เฉียนก็ถูกยกย่องทำให้ใบหน้าเล็กๆของพวกเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนดอกไม้ คุณสุภาพสตรีหยุดยกย่องผมผมจะลอยอยู่แล้วไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่า หลิวฟานยืนขึ้นและพูดแม้ว่าเขาจะผิวหนาเหมือนกำแพงเมืองแต่เขาก็ยังอดเขินไม่ได้ พวกคุณทุกคนยับยั้งตัวเองเล็กน้อยดูซิว่าเสี่ยวหลิวอับอายแค่ไหน หลินหรูเดินมาและพาทุกคนไปที่ห้องที่จัดไว้ล่วงหน้าเพื่อค้ายา คุณย่าขย่าก็อยากซื้อยาด้วยเหรอคะ ยูซีถามด้วยความประหลาดใจ เสี่ยวซีหลานไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของย่าเลยหรือ หลินหรูทิ้งประโยคที่อธิบายไม่ได้ไว้ก่อนจะจากไปพร้อมกับหลิวฟานและคนที่เหลือ การเปลี่ยนแปลง ยูซีตกตะลึงเมื่อเธอเห็นหลิวฟานถูกพาตัวโดยกลุ่มป้าเข้าไปในห้องน้ำชาอีกแห่งหนึ่ง ในทางกลับกัน ลู่หัวมองทั้งหมดนี้ด้วยความงุนงงขณะที่เขาพึมพำอะไรสักอย่าง ฉากนี้สามารถมองเห็นได้โดยธรรมชาติโดยแขกคนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีและลูกชายของป้าเหล่าพวกเขายังงงมาก ทำไมภรรยาหรือแม่ของเขาถึงได้ลึกลับนัก ในห้องน้ำชา หลิวฟานให้ยาหลิวฟางและยาเสริมสร้างร่างกายที่เขาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้กับหญิงชราทั้งหลาย ท่านสุภาพสตรีคุณได้รับยาแล้วคุณสามารถกินได้ทันที ผลยาจะออกฤทธิ์เร็วๆนี้ หลิวฟานกล่าวกับหญิงชรา หญิงชราราวกับว่าพวกเธอได้พบสมบัติล้ำค่าและพวกเธอขอบคุณเขาซ้ำๆถ้าเสี่ยวหลิวมียาเพิ่มฉันจะแจ้งทุกคนอีกครั้งอย่าลืมทิ้งรายละเอียดการติดต่อของคุณไว้กับเสี่ยวหลิว หลินหรูบอกไว้กับทุกคนอย่างชัดเจน ดังนั้นหมายเลขโทรศัพท์ของหลิวฟานจึงถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อผู้ติดต่อของหญิงชราอีกสิบห้าคน หมอเทวดาหลิวถ้าคุณมียาดีๆคุณต้องบอกเราเป็นกลุ่มแรกนะ ใช่ใช่เงินไม่ได้เป็นปัญหา หมอเทวดาหลิวหากคุณมีปัญหาสามารถติดต่อพวกเราได้ พวกเราสามารถช่วยคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ หรือว่าคุณกำลังหาแฟนอยู่เราก็ช่วยได้ หลิวฟานไม่สามารถต้านทานความกระตือรือร้นของพวกคุณป้าเหล่านี้ได้ ในขณะนี้เขาก็ขมวดคิ้วทันทีเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากอุปกรณ์ช่วยเหลือพันไมล์แล้วหันหัวของเขาไปมอง ดวงตาทองคำทะลุผ่านกำแพงและเห็นทุกอย่างในห้องน้ำชาอื่นๆชายชราอยู่เอ๋ยคุณได้พิจารณาข้อเสนอของฉันแล้วหรือยังหลี่ไคหยวนและชายชราอยู่จูนั่งตรงข้ามกันข้างหลังพวกเขาหลี่ฮั่นเหวินไม่ได้พูดอะไร ประตูห้องน้ำชาถูกปิด ไคหยวนฉันบอกคุณแล้วว่าหุ้นของตระกูลอยู่ในเครือเจิ้นหนานจะไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อเห็นแก่พ่อของคุณ ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำกับผู้ถือหุ้นคนอื่นนี่เป็นสัมปทานที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันสามารถทำได้ หยูจูจิบชาของเขาเบาๆและกล่าวว่า แม้ว่าทั้งสองคนจะพูดอย่างเป็นมิตรแต่หลี่ฮั่นเหวินก็รู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศเขารู้สึกถูกกดดันมาก ผู้อาวุโสคุณคิดว่านี่เหมาะสมไหมพ่อของฉันและคุณพิชิตมณฑลเจิ้นหนานด้วยกัน อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดมันเป็นประโยชน์ต่อตระกูลอยู่ของคุณและตระกูลหลี่ของฉันได้กลายเป็นคนถือหุ้นอันดับสองมันยุติธรรมกับตระกูลหลี่ของฉันไหมหลี่ไคหยวนไม่ยอมแพ้ทำให้หยูจูขมวดคิ้ว ไคหยวนฉันไม่เคยทำร้ายตระกูลหลี่ของคุณเพื่อเห็นแก่คำสัญญาของฉันฉันได้ให้ทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งและอำนาจแก่ตระกูลคุณ ทำไมคุณถึงยืนกรานที่จะกดดันฉันหนึ่งควรรู้ว่าขั้นตอนต่อไปอาจไม่ใช่จุดสูงสุดแต่เป็นหน้าผา หยูจูพูดอย่างจริงจัง ฮ่าฮ่าฮ่า คำพูดของหลี่ไคหยวนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและน้ำเสียงของเขาก็ดุเดือด บทที่สามร้อยยี่สิบสามความจริงถูกเปิดเผย คุณต้องการทำอะไรมีคนมากมายที่นี่อย่าบอกนะว่าคุณกล้าปิดปากฉัน หยูจูพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกบนใบหน้าของเขา ข้าคุณไม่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 จำเป็นที่ฉันจะต้องลงมือเองจะมีคนมาจัดการกับคุณรวมถึงคนข้างนอกด้วยหลี่ไคหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มหลี่ฮั่นเหวินเข้าใจความหมายของเขาเขาเอาเครื่องฉายภาพออกจากกระเป๋าหน้าจอแสดงฉากในห้องโถง คุณต้องการทำอะไร หยูจูไม่เข้าใจทันใดนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจหลี่ฮั่นเหวินยิ้มอย่างชั่วร้ายและชี้ไปที่บริกรบนหน้าจอ จากนั้นหยูจูก็เห็นบริกรเหล่านี้ที่ได้รับการว่าจ้างใส่ยาในแก้วไวน์ของแขก วิธีการของพวกเขายอดเยี่ยมมากและไม่มีใครสังเกตเห็น แขกเหล่านี้เกือบทั้งหมดได้ใช้แก้วไวน์ที่ใส่ยาไว้ ชายชราอยู่คุณอยากรู้หรือว่ามันเป็นยาอะไร ฉันสามารถบอกคุณได้ตอนนี้ว่ามันมีชื่อที่สวยงามมาก มันถูกเรียกว่าผงหยกไม่มีสีและไม่มีกลิ่น แต่มันสามารถทำให้อวัยวะของคนคนหนึ่งหยุดทำงานพอที่จะเป็นอัมพาตเหมือนหลานสาวของคุณคนที่มีอาการหนักจะเป็นเหมือนคุณ มันน่าเสียดายที่เกือบจะได้โอกาสทองซะแล้วแต่หมอหลิวได้รักษาคนแก่อย่างคุณเสียก่อนหลี่ไคหยวนพูดช้าๆราวกับว่าเขากำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่สำคัญ แกที่แท้ก็เป็นแกหลี่ไคหยวนแกร้ายกาจมาก มันคงเป็นเรื่องปกติที่จะทำร้ายฉันแต่เสี่ยวซีเป็นแค่เด็ก แกจะยังไม่ปล่อยเธอไป หยูจูรู้ความจริงและโกรธมากเขาพบว่ามันยากที่จะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ทำโดยหลี่ไคหยวน หยูซีเธอไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย แต่จริงๆแล้วเธอไม่อยากแต่งงานกับลูกชายฉันด้วยความเย่อหยิ่งเช่นนี้ฉันจึงต้องทำให้จิตวิญญาณของเธออ่อนลง ดูสิในสามปีนี้เธอไม่ได้กลายเป็นหญิงสาวที่เชื่อฟังมากหรอกหรือหลี่ไคหยวนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหมือนคนป่วยเขาค่อยๆลุกขึ้นและตบไหล่ของหลี่ฮั่นเหวิน ลูกชายของฉันโดดเด่นมากเขาไม่คู่ควรกับหลานสาวของคุณเหรอโอ้ใช่ยังมีอยู่ยูเฉียนด้วยถ้าเขาเป็นเสือฉันก็คืออูซงคนฆ่าเสือมือเปล่า ฉันคิดว่าเขาคงถูกไปซวนบูจัดการไปแล้วหลี่ไคหยวนหัวเราะเยาะและมองลงไปที่หยูจูด้วยความภาคภูมิใจในสายตาของเขาหลี่ไคหยวนแท้จริงแกคู่ควรกับการเป็นลูกของหลี่เหวยจริงๆแต่แกคิดจริงๆหรือว่าฉันจะยอมให้ทำอย่างนี้ หยูจูพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาไม่แสดงอาการถูกคุกคาม ชายชราฉันแนะนำให้คุณพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบชีวิตและความตายของคนที่อยู่ข้างนอกอยู่ในมือคุณ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยพวกเขาทั้งหมดจะตายคุณคิดว่าฉันล้อเล่นกับคุณหรอหลี่ไคหยวนกระแทกฝ่ามือบนโต๊ะ ถ้วยชาถูกกระแทกกับพื้นและแตกด้วยเสียงดังปัง เสียงนั้นดังมากจนทุกคนในห้องโถงได้ยินอย่างชัดเจน วินาทีถัดมา ตูม ชายสวมหน้ากากมากกว่าหนึ่งโหลรีบวิ่งเข้ามาพร้อมปืนในมือของพวกเขาขณะที่พวกเขาเข้าไปพวกเขาตะโกนว่า พวกคุณทุกคนหมอบลงส่งมอบโทรศัพท์ของคุณหรือตาย อา ห้องโถงเข้าสู่ความโกลาหลทันทีไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงพวกเขาจับศีรษะของพวกเขาและวิ่งไปรอบๆพร้อมเสียงกรีดร้องเสียงดัง ช่วยด้วย รีบโทรแจ้งตำรวจเร็วเข้า มันจะเป็นไปได้ยังไง ผู้หญิงกรีดร้องบางคนก็ใช้โทรศัพท์เพื่อโทรหาตำรวจ หมอบลงส่งโทรศัพท์มา ถ้ามีใครกล้าโทรแจ้งตำรวจฉันจะฆ่าพวกเขา ชายสวมหน้ากากในนำเอาปริซึมแหลมออกมาและแทงแขนของชายข้างๆเขา ทันทีเลือดสาดสูงสามฟุตและฉีดพ่นที่คนรอบข้าง ชายคนนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างกายทั้งหมดของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดในขณะที่โทรศัพท์ตกลงมาจากมือของเขา เมื่อทุกคนเห็นฉากนี้พวกเขากลัวมากจนสั่นและเชื่อฟังโทรศัพท์ พวกเขามาจริงๆเมื่อยูซีเห็นฉากนี้เธอรู้สึกหนาวสั่นในหัวใจของเธอ ตอนนี้เธอหวังเพียงว่าพ่อของเธอจะรีบมา